ดีครับผมในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนทำ quest ทั้งหมดที่มีใน 99 วันในป่ากันมาชมมาดูกันว่ามันจะมี quest อะไรกันบ้างนะนอกจาก quest แรกเอาชีวิตรอด 10 วัน 20 วันก็คือหมดเนี่ยเอาชีวิตรอด 100 วันมาชม quest พวกนี้นะ quest ต่อไปให้เราจัดการพวกลัทธิที่มาบุกเรามาชมในตอนกลางคืน ต่อไปให้เราไปแลกดอกไม้กับเจ้า fairy นะที่เหลือก็อัปเกรดแคมป์เป็นเวล3เป็นเวล4 quest ต่อไปก็ชุบเพื่อน quest ต่อไปก็ craft โต๊ะครับเวล4ต่อไปก็อัปเกรดแคมป์ไฟเวล5ต่อไปให้เราไปเคลียร์ stronghold หรือว่าป้อมปราการ1ครั้งรวมแค่เลเวลเดียวพอนะ ต่อไปให้เราไปแลกของกับ trader ทั้งหมด ต่อไปให้เราอัปเกรดแคมป์ไฟแบบ max สุดขีดแล้วก็สำรวจ map คุณผู้ชมคืออัพ map ขั้นสุดท้ายก็คือแคมป์ไฟเวล6นั่นแหละ ต่อไปช่วยเด็กครบ4คน quest ต่อไปคือห้ามช่วยเหลือเด็ก100วัน ต่อไปให้เรากินแต่พืช99วัน ต่อไปจบเกม99วันภายใน1ชั่วโมงครึ่ง ต่อไปก็เอาชีวิตรอด99วันโดยที่ไม่ตุย ต่อไปก็เป็น quest ลับ quest นี้ก็เอาชีวิตรอด99วันพร้อมกับผู้เล่น5คน ที่เหลือก็เป็น250วัน500วันเอาชีวิตรอดนะ เดี๋ยวกันว่าแต่ละ quest ทำไงบ้างผู้ชมปะไปดูกัน โอเคผู้ชมผมจะสมัคร ID ใหม่เล่นให้ท่านผู้ชมดูเลย ไปแบบ0วันนะแล้วผมก็เอาผู้เล่นไป1คนนั่นก็คือ คุณอลันกังอีกแล้วเนี่ยผมไปดูกันว่าจะเป็นไง โอเคผู้ชมเข้าเกมมาสิ่งที่ผมจะทำก็คือตัดไม้อัปเกรดแคมป์ไฟเป็นเลเวล3นะ แล้วก็จะไปช่วยเด็กคนแรกทันทีเลยนะผู้ชม มาเดี๋ยวตัดไม้อัปเกรดแคมป์ไฟกันก่อน มาทำ quest แรกกันผู้ชมอัปเกรดแคมป์ไฟเป็นเลเวล3นะเรียบร้อยเลเวล3แล้วนี่ผู้ชม achievement เด้งแล้วนะอัปเกรดแคมป์ไฟเลเวล3 quest แรกง่ายมากเลยแค่ตัดไม้มาใส่ quest ต่อไปก็คือการมาช่วยเหลือเด็กนั่นเองผู้ชม ในภารกิจนี้ต้องช่วยเด็กทั้งหมด4คนนะผมก็ช่วยเด็กไปเลยแล้วกันทั้ง4คน แล้วต้องรีบมาช่วยเลยนะภายในวันแรกเพราะจะทำ quest จบเกมภายใน90นาทีด้วยผู้ชมแบบเร็วที่สุดนะ1ชั่วโมงครึ่งก็รีบเคลียร์ไปนะถ้าใครมา2คนก็ให้มา2คนผมช่วยกันตีมาคนเดียวใช้หอกสู้ไปเลยนะ ตอนนี้ผมก็เหมือนจะโดนลัทธิมาแจมนิดนึง เอาตีผมจะตัวแล้วเลือดแดงคุณผู้ชมแต่ยังวันนี้โอ้ยังได้อยู่ดีนะมา2คนมาคนเดียวจะลำบากกว่านี้โอเคเรามาช่วยเด็กคนแรกกันมาช่วยเลยนะ คนที่1ครับผมน้องไดโนเรียบร้อย ลงมาหน่อยพี่ไป กับที่แคมป์แล้ววางเด็กกันนะผู้ชม ต่อไปก็วางเด็กแล้วผู้ชมกินแครอทนะผมจะทำภารกิจกินแต่พืชไปด้วยนะผู้ชม กินแต่ผักไม่กินเนื้อนะห้ามกินเนื้อเด็ดขาดใน99วันนี้ ทำพร้อมกันไปเลยแล้วก็เหมือนเห็นมี FC คนนึงทดลองมาให้แล้วว่าสตูก็นับเป็นเนื้อพี่ถ้ากันว่าผมจะไม่กินเนื้อผู้ชมสตูก็จะไม่กินนะกินแต่พวกพืชผักผลไม้ตามป่าแล้วก็จะปลูกแปลงแครอทเอา เพราะนั้นผมแนะนำให้คนตัดไม้ไป craft แปลงปลูกผักด่วน ต่อไปผมจะเอาไม้ที่ได้มาบางอันไป craft เตียงด้วยผู้ชมนี่ ทำเตียงนะเพราะว่าเตียงจะคูณวันให้เร็วขึ้นอีก1วันนะผู้ชมเพราะเราทำ challenge 90นาทีด้วยนะก็รีบ craft เตียงมาเลยรีบช่วยเด็กกับ craft เตียงนะผู้ชม ต่อไปเตียงนึงต้องหาไม้ก่อน ต่อไปเก็บแคมป์ไฟเลเวล4ผู้ชมเรียบร้อยรอ achievement นี่ผู้ชมได้แล้ว achievement แคมป์ไฟเลเวล4นะไปหาพวกน้ำมันกับถ่านหรือไม้มาใส่ผู้ชมเพื่อได้แคมป์ไฟเลเวล4มาละ เสร็จไปอีก quest หนึ่ง ผมจะ craft แปลงผักก่อนนะ ไว้ให้เรากิน ตัดไม้เพิ่มแล้วครับผมเดี๋ยวผมออกไปหาเหล็กครับอัปเกรดโต๊ะ quest ต่อไปผู้ชมมาแลกของจากคุณเจ้า fairy นะนี่ตรงนี้ผู้ชมเป็นบ้านเห็ดตรงนี้นะสามารถดูได้ใน map เลยจะเป็นรูป fairy ขึ้นให้ชมเก็บดอกไม้พวกนี้ผู้ชมมันจะเกิดตามป่าแล้วก็จะมีตรงที่ fairy อยู่นะให้เรามาแลกเมล็ดหนึ่งอันผมแลกเป็นบลูเบอร์รี่แล้วกันใช้20อันผู้ชมนี่แค่มาแลกของก็พอมาเห็นผู้ชมได้ชิมมาละแลกของกับคุณ fairy หนึ่งครั้งนะ achievement นี้ง่ายมาก ผู้ชมเรียบร้อยแคมป์ไฟเราเลเวล5แล้ว เร็วมากได้ achievement มาแล้วนะผู้ชมแคมป์ไฟเลเวล5นะ quest นี้ ครับเตียงผู้ชม ผมครับเตียงละเตียงที่2วางทันที quest ต่อไปผู้ชม เราจะไล่ช่วยเด็กครบ4ว่าคนนะให้แบบเร็วที่สุดผมจะทำเข็มทิศขึ้นมาแล้วก็ใช้บอกทางแล้วก็ craft ที่บอกเวลามาด้วยผู้ชม อันนี้อัปเกรดไปเลยโต๊ะเราแล้วก็ craft เตียงมาเลยผู้ชมนี่เตียงที่3เตียงนี้ยังไม่ใช้จี้นะ ครบแล้ว3เตียงแล้วก็ไปตามหาเด็กต่อผู้ชม ในวันที่9เราไปช่วยเด็กคนที่2กัน มาผู้ชมวิธีการเคลียร์ถ้ำเด็กคนที่2ถ้าผู้ชมมีปืนแล้วแต่คิดว่าน่าจะมีกันหมดแล้วผู้ชมวันที่9นะเนี่ยล่อมันมาหน้าถ้ำแบบนี้ผู้ชม ขึ้นมาข้างบนหัวถ้ำนะแล้วก็ล่อมันมารวมตรงกลางแล้วก็ยิงฟรีแบบนี้เลยยิงไปเรื่อยจนกว่ามันจะหมดทุกตัวผู้ชม เรียบร้อยหมดแล้วผู้ชมครบทั้ง4ตัวแล้ว ผมมาช่วยเด็กในวันที่9นะ มาครับผมเด็กคนที่2เปิดหีบก่อน อุ้ยลัทธิมาบุกด้วยผู้ชมวันนี้ นี่อีก quest หนึ่งผู้ชมเคลียร์พวกลัทธินะ เนี่ยพวกลัทธิมาบุกเราผู้ชม ผมเปิดกล่องแล้วก็เอาเด็กกลับไปก่อนขอช่วยเด็กก่อนนะผมแล้วค่อยกลับไปเคลียร์พวกลัทธิกันนะ ได้เป็นอู้เป็นเด็กได้อยู่มาผู้ชมเด็กคนที่2ไปกลับค่ายกัน
ไม่รอผมเริ่มเอง
ผู้ชมอีก quest หนึ่งเคลียร์พวกลัทธินะ
อือ นั่งคุยทุกค่ำคืนไป
อีกนัดหนึ่งครับผม
อือ
เรียบร้อยผู้ชมได้ achievement ยัง ได้แล้วผู้ชมนี่เคลียร์ลัทธิหนึ่งรอบนะที่มาบุกโจมตีเรา quest นี้ไม่ยากผู้ชมง่ายมาก วางเด็กเลยครับเรียบร้อย เราไปช่วยเด็กคนที่3กันผู้ชม ต่อไปนะแล้วก็ลืมบอกไปผู้ชมใน99วันนี้ผู้ชมห้ามตุยนะเราต้องทำ quest นี้ไปด้วย ห้ามตุยเด็ดขาดผู้ชมโอเคไปช่วยเด็กคนที่3กันดีกว่า นี่ผู้ชมเรารอดแล้ว10วันผู้ชมได้ achievement มาแล้วนะ รอดมาแล้ว10วัน ไม่ยากครับ quest เอาชีวิตรอด99วันง่ายสุดละ ถึงแล้วผู้ชมถ้ำที่เด็กคนที่3อยู่นะ แล้วก็ใช้สูตรเดิมนะขึ้นไปยิงด้านบนผู้ชมถ้ำนี้น่าจะเคลียร์ง่ายอยู่เพราะมันมีแค่พี่หมี2ตัวนะแล้วก็ใช้ปืนยิงไปเรื่อยๆผู้ชมจนกว่ามันจะตุยนะทั้ง2ตัว เรียบร้อยผู้ชมช่วยเสร็จละหนังมีไม่ drop ด้วยโอ้ อู้ไฟฉายยักษ์ถือว่าได้อยู่ไปเก็บเด็กคนที่3ไปผู้ชมแล้วก็กลับแคมป์กัน วางเด็กไว้ แล้วก็อัปเกรดแคมป์ผู้ชมแล้วต้องอัปเกรดเวล6ด้วยนะ เด็กคนที่3ช่วยเหลือซ้ำอะไรละเหลืออีกคนนึงผู้ชมเดี๋ยวรีบไปช่วยกันนะเราจะได้มีตัวคูณวันครบสักที แล้วก็ขาดอีกเตียงนึงด้วยแต่ต้องหาจี้ก่อน โอ้เรียบร้อยผู้ชม achievement เอาชีวิตรอด20วันนะมาแล้วโคตรเร็วเรามีตัวคูณเร็วนะ นี่กับดักเอเลียนโอเคกลับไป เราไปช่วยเด็กกันต่อผู้ชม ครบแล้ว20วัน achievement นี้ โอเคท่านผู้ชมเรียบร้อยแคมป์ไฟเลเวล6แล้วนะตอนนี้ แล้วพวกลัทธิมาบุกพอดี นี่ได้ชิมแล้วนะท่านผู้ชม อัปเกรดแคมป์ไฟเป็นเลเวล6ตอนนี้ผมออกไปหาองุ่นกินก่อน หิวครับผมแครอทยังไม่เกิด อีกตัวหนึ่งตัวเดียวเอา achievement ขึ้นมาก่อนแล้วท่านผู้ชม เอาชีวิตรอด30วัน ขึ้นมาแล้วนะ quest นี้ เดี๋ยวที่เหลืออีกตัวหนึ่งฮะเอาอยู่ไหนวะเนี่ยท่านผู้ชมอุ้ยอยู่หลังป้าย เอาจี้มาเอาจี้มาจะ craft เตียงได้ไหมเนี่ย เราได้จี้ไหมโอเคท่านผู้ชมได้จี้มาละพวกจี้ผมก็เอาจากพวกลัทธิให้มาบุกแต่ละคืนนะไม่ได้ไปฟาร์มที่อื่นเลยท่านผู้ชม ใส่จี้ไป จากนั้นก็โอ้ต้องอัปเกรดตัวก่อนนะท่านผู้ชมยัง craft เตียงไม่ได้นะ ซึ่งขาดไม้นิดนึงเอาไม้มาใส่หน่อยพี่ ทำที่ฟาร์มไม้ไว้ท่านผู้ชมนี่ที่ฟาร์มไม้เอาไม้ปลูกใกล้ๆกันนะ ถ้าใครไม่รู้ทำไงก็ไปดูคลิปผมได้ผมสอนหมดทุกอย่างละคลิปปลูกต้นไม้ โอเคแล้วก็ craft ตัวไว้ท่านผู้ชม เรียบร้อยครับตัวเวล4แล้วนะ achievement ต้องเด้งแล้วแหละ เด้งยังอ่ะเอายังไม่เด้งเราอาจต้องใช้โต๊ะก่อนไหม achievement ถึงจะเด้ง น่าจะเป็นอย่างนั้นผู้ชมใช้โต๊ะ craft เลเวล4นะเอานี่ไง delay มากผู้ชมเหมือนไม่ต้องใช้งานนะแค่เกรดเวล4ก็พอ achievement ก็จะเด้งละ เดี๋ยวไปหาจี้อันหนึ่งก็คือรอพวกลัทธิมาบุกนะแล้วก็ craft เตียงอีกอัน แล้วค่อยไปช่วยเด็กกัน ครบ40วันแล้วผู้ชม achievement 40วันเอาชีวิตรอด40วันแล้ว ต่อไปผมจะวิ่งไปช่วยเด็กคนสุดท้ายเลยแล้วกันนะเตียงค่อยมา craft กันผู้ชมเพราะอีกนานอยู่กว่าที่จะมา ไปช่วยเด็กคนสุดท้ายเลยมันจะอยู่ขอบ map เลยนะไกลสุดเลย การที่ช่วยเด็กคนสุดท้ายได้ผู้ชมต้องแคมป์ไฟเลเวล6ก่อนนะผู้ชม ต้องเอาไปให้สุดขีดก่อนนะถึงจะมาช่วยเด็กคนสุดท้ายได้ ใช้สูตรเดิมผู้ชมมายืนอยู่บนถ้ำนะ แล้วก็รอบพวกมันมาเป็นกลุ่มแต่รอบนี้เยอะผู้ชมระวังมันไต่ขึ้นมาได้นะ เยอะมากรอบนี้ ผมค่อยไล่เคลียร์ไปโคตรเยอะเลยแล้วถึกด้วยผู้ชมเพราะคนสุดท้ายจะมีเจ้าหมีเฝ้าเยอะมาก อีกนัดหนึ่งเพื่อน ได้แล้วเรียบร้อยโอเค
สวย
คนสุดท้ายเนี่ยอันตรายจริงนะผู้ชม เหงื่อแทบตกหล่นไปไปดับ คุณเอาเด็กไปที่ผมเปิดกล่องก่อน
ผมเปิดกล่องอยู่
โอเคเปิดกล่องพร้อมกันนี่แหละได้เพชร โอเคขอบคุณครับผม เดี๋ยวเราชมได้ achievement ช่วยเด็กทั้ง4คนครบนะ เข้าสู่วันที่50ได้ achievement แล้วผู้ชมเอาชีวิตรอด50วันเรานะ ต่อไปผมจะไปทำอะไรดีนั่นแหละสีโทมไปทำอะไรดี กินแครอท
ปิ้ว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 
เก็บมันมาเก็บมาเก็บมาเก็บจี้มา
ไม่ใช่ตัวนี้หรอแบงค์ไม่ใช่ตัวนี้
ยังมีอีกตัวหนึ่ง
ตัวนึง
อยู่ไหนเนี่ย
บักเข้าต้นไม้หรือยังไง
นี่ไงในเต็นท์เพื่อนเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหมันติดอยู่แคมป์ มี
คาเตียง โอเคเรียบร้อย
หิว
แล้วก็ไป stronghold กินข้าวไป stronghold มาผู้ชมมาบุกป้อมปราการของพวกลัทธิกันนะ stronghold หลังจากได้ craft เตียงหมดทุกอย่างละ แล้วก็ไล่ทำ quest ที่มันแบบชิวๆได้เลยผู้ชมเพราะเรื่องเวลาเราไม่ต้องห่วงนะยังไงก็ถึงละ ผมวางตัวคูณหมดทุกอย่างละมาเคลียร์พวกลัทธิกัน ปืนไม่มีผมใช้ Morning Star แหละเห็นแล้วคนถามว่าไอ้ตุ้มน้ำ drop ยังไงพี่กล่องทองครับผมกล่องดับ Legendary หรือกล่องทองนะหีบสมบัติ เรียบร้อยชั้นแรกเคลียร์ไปชั้น2ต่อนะผู้ชม มาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงมัน ผมทุบอยู่ผมโดดทุบ
กระสุนหมด
ผมโดดทุบ ตัวโอเค
สวย
ชุดหนึ่ง
Reload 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 โดดทุบเลย
อู้จะตายจะตายจะตาย
ไหวไหม
หิวหิวหิว
ไหวไหมโอ้ชิบหายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เลย
สวย
ไล่ทุบ ไล่ทุบไล่ทุบไล่ทุบ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ด้านบนด้านบนยิงยิง
ไหน
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
reload reload reload
โอเคเรียบร้อย
สวย
เหลืออีกชั้นหนึ่งชั้นบนใช้ปืนเลยแล้วกัน มืดแล้วด้วย ยิงหน่อยเพื่อนมันจะตัวแล้วตอนเนี้ย ใช้ปืนเลเซอร์เลยกันดิเหลือนิดเดียวเอง คนละนัดก็ได้ไหม
โอ้ยหายแล้ว
อ้าวว้าว อู้อุ้ยโดนโดนโดนสวย โอเคหลังหลังหลัง
ดีปะ
เหลืออีกตัวหนึ่งเรียบร้อยยัง หมดยังไหม โอเคท่านผู้ชมหมดแล้วนี่ได้ชิมเป็นนะเบนเด็กเคลียร์ stronghold หรือว่าป้อมปราการของพวกลัทธิหนึ่งครั้งนะท่านผู้ชมเคลียร์แค่เลเวลเดียวพอนะไม่ต้องเคลียร์ทั้ง4เลเวลท่านผู้ชม แค่เลเวลเดียวก็เพียงพอแล้วแล้วก็เก็บของไปเลย โอ้เพื่อนนี่ก็บางอย่างเลยเฮ้ยเอาจี้ก่อนปึ๊บ อะไรครับพี่โอ้บางจังได้ครับผมเปิดกล่องแดงก่อน แต่วันนี้ใครจะได้กล่องแดงก่อนกัน เปิดมาเป็นโอ้ได้โลยแล้วท่านผู้ชมของเกลือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนี่ อีกนิดเดียวเช้ามาเรียบร้อยผู้ชมได้ achievement ละเอาชีวิตรอด60 วันนะมาแล้ว quest นี้ ต่อไปเราเหลือไปบุกยานเอเลี่ยนนะอีก quest หนึ่งเป็น quest ใหม่ที่เพิ่งมาในอัปเดตที่แล้วผู้ชมบุกยานเอเลี่ยน เดี๋ยวไปบุกกันตอนนี้ก็ ขอเติมเสบียงกับพวกกระสุนปืนก่อนบุกแปลงแครอทไปเยอะผู้ชมต้องอยู่ให้รอด99 คืนโดยที่ไม่กินเนื้อด้วยนะแล้วก็คำเตือนห้ามตุยเด็ดขาด ที่ค้ากระสุนขาดไม้1อันแฮะหาไม้มาก่อน ทำโต๊ะค้ากระสุนหน่อยผู้ชมกระสุนไม่ค่อยจะมีนะ วันที่62ผมก็จะมาบุกยาน UFO ผู้ชม เป็นยานลำสีเขียวนะที่จะพาเรา warp ไปที่พวกเอเลี่ยนมันอยู่ได้ผู้ชม warp ที่ยานใหญ่มันนะต้องลำสีเขียวที่เรืองแสงแบบนี้แล้วก็ teleport ตรงนี้ไปนะผู้ชม warp มาแล้วครับผม
วัม
เอเลี่ยน
โอเคมาแล้ว
เอเลี่ยนหลังเข้าตีมัน
เอเรียน
ตีมันตัวแล้วหนึ่งตัว เอาไปสแกน
เอเรียนตาย
ไปสแกน
เออให้เขาไปสแกนให้ผมจุดฟ้านี้
เปิดประตูเร็ว มาแถวไป
นี่ผ่านแล้ว
ปุ๊บ ปุ๊บ
อุ้ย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 
หลังเข้า มันถือ Star Wars เรียบร้อยหลังเข้าผมตีอยู่
โอ้ย
Morning Star ทีเดียวแต่โอ้โห Morning Star โคตรแรง
อุ้ย อุ้ย สแกน
กั้งลอง
มึง
ทำไรกั้ง
เอ้า
ไปเดินสแกนทำไมอ่ะ
ก็ติด เออ
คุณไม่ผ่านนะผมหน้าคุณไม่ผ่านครับผม
ทำไมผมเป็นเอเลี่ยนไม่ได้หรอ
ฝากยิงข้างบนด้วยฝากยิงข้างบนด้วย
เข้ามา
ฝากยิงข้างบนด้วย
เข้ามาอุ้ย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 ไม่บอกว่ามียิงข้างบนด้วย
ฝากยิงข้างบนด้วย อู้อู้อู้ฮิวก่อน ฝากยิงให้ผมเดี๋ยวผมแทงเองผมแทงอยู่
ส่วนรีช้าจังเลย โอเค
ผมแทงอยู่
ส่วนรีอยู่ โอเค
สวยฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่ง
ส่วนรีอยู่ ส่วนรีอยู่
อีกตัวนี้ตัวหนึ่ง โอเคอีกประตูหนึ่งตัวมันอยู่ไหนเมื่อกี้ อ๋ออยู่นี่
เอาอยู่ไหนนี่ไง ดีดีดี ตั้งโลเลยแม่งตั้งโต๊ะตั้งโลเลย
รอก่อนรอก่อน รอสักพักนึงมันถึงจะเกิดรอหน้าห้องไว้
โอเค
ผมแทงอยู่ รอประมาณนึงนะ
ได้ครับได้ครับ
มาแล้วบอกด้วย
มาได้
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
ยิงยิงยิง
อุ้ยตัวยิงปืนข้างหน้า
ยิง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 เร็วโอเคโอเคโอเค
อุ้ยไอตัวนี้ ตีเลยตัวนี้ตีเลยตัวใกล้
ตีตีตี มีอีกมีอีก
โอเค
โอเค
โอ้โห
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
เฮ้ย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  อือ
ปับ
อือ
ปับ ปับ หมดเคหมดละเปิดหีบได้โอ้
หีบสีม่วงได้อะไรนะ
ได้ของเอเลี่ยนผมได้อะไรอ่ะ
ผม เปิดประต
ผมได้เกาะเอเลี่ยนอู้
ู
ผมได้เกาะเอเลี่ยนนี่ผู้ชม achievement UFO เสร็จแล้วนะได้มาละ
วุมเฮ้ย ผมได้ lightsaber มาครับ achievement นี้ วัม
ปา
วัม
กลับบ้านเอ้ยเอาเลี่ยนกลับบ้านด้วยดีกว่ามาตั้งโชว์ไว้
วัม เท่
<laughs> เก็บไว้ด้วยเอเลี่ยน
เท่
เก็บเลี่ยนกลับบ้านนะผม
อู้นี่มัน มนุษย์โลก ดาบนี้มันแรงปะ
แรงอยู่แต่ไม่เท่ามอร์นิ่งสตาร์แรงกว่า ผมทำทุกอย่างแล้วตอนนี้ โอเคกลับมาแล้ว
หมดโอ้ยแต่
70 วัน
เป็นแค่หลักอยู่วะ
quest ต่อไป trade ของกับเจ้า trader ผู้ชมครบทุกชิ้นนะ ชิ้นแรกก็คือดับจากกระต่ายนี่แหละหาตีนกระต่ายนะผู้ชม อันเดียวพอนะ drop ไหมเนี่ยไม่ drop เลยแฮะ ตีนกระต่ายไม่ drop ให้ผมผมมาล่าไอโบก่อนแล้วกัน อันที่สองจะเป็นหนังไอโบนะผู้ชมได้ไหมอุ้ยนี่ไงผู้ชมได้ละหนังไอโบได้มา1ชิ้นละขาดอีก3อย่างนะก็จะได้ของแรกครบ ต่อไปหนังหมาป่าอัลฟาผู้ชมหมาป่าดำนะหมาป่าตัวใหญ่ ขอหน่อยพี่อันเดียวได้ไหมเนี่ยอุ้ยได้ผู้ชมโอเคได้มาแล้ว2อย่างขาดอีก2นะตีนกระต่ายกับหนังเจ้าหมีจอลลี่แบร์ นี่ drop ไหมเนี่ยตัวนี้อีกตัวหนึ่งไม่ drop แฮะ ไปหาเจ้าหมีกันดีกว่า เข้าสู่วันที่80เรียบร้อยผู้ชมได้ achievement มาละ ในระหว่างนี้แล้วก็ล่าหนังหมีต่อนะมันไม่ drop ให้ผมเลยผู้ชมผมเล่นมาหลายคืนแล้ว drop ยากเกินหนังหมีเนี่ย วันที่80กว่าแล้วนะพี่เจอ99วันแล้ว เข้าสู่วันที่90แล้วท่านผู้ชมผมก็ยังตามล่าหาของ trade ต่อไป ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้ว quest เรา achievement โอ้โหเด้งมา4อันเลยนะเอาชีวิตรอด100วันแล้วก็เป็นมังสวิรัติกินแต่แครอทแล้วก็ความทนทานก็คือไม่ตุยเลยใน99วันแล้วก็ achievement สุดท้ายก็คือ เอาชีวิตรอดภายใน1ชั่วโมงครึ่งนาทีท่านผู้ชมหรือ90นาทีนะ1ชั่วโมงครึ่ง เสร็จแล้ว4 quest พร้อมกันที่เหลือก็ไปหาของ trade ต่อท่านผู้ชม หลังจากนี้ bye เจ้ากวางตอนนี้เรากินกลับมากินซุปได้แล้วในที่สุดไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารมากแล้วนะ drop ได้แล้วพี่มันวันที่122แล้วนะพี่ยังไม่ drop ให้ผมสักอันเลยหนังหมีตัวเดียวเนี่ย ปึ๊บ drop ยังโอ้ในที่สุดท่านผู้ชมได้มาสักทีผมล่ามาโอ้โหเกือบจะ50วันนะหนังหมีอันเดียว drop โคตรยาก มาทีนี้เราก็รอ trade แล้วท่านผู้ชมเรามี ตีนกระต่ายแล้วก็หนังหมาป่าธรรมดาก็หนังหมาป่าดำอัลฟานะแล้วก็หนังหมีครบละรอ trade อย่างเดียว โอเคท่านผู้ชมเราดูการแลกของกันนะอย่างแรกเราใช้ตีนกระต่าย นี่เอากระต่ายไปแลกไป
กินกระต่ายนะทุกคน
ผมแนะนำให้เลือกกระเป๋านะอันแรกแล้วก็เอา หนังหมาป่า แบบธรรมดา อันนี้แล้วแต่เราเลยผมแนะนำเป็นเกาะนะถ้าไม่มีหรือเลือกปืนก็ได้ต่อไปก็หนังหมาป่าอัลฟา ปึ๊บเอามาให้เขาปึ๊บอันนี้แนะนำให้เลือกปืนไรเฟิลนะถ้าไม่มีหรือกระสุนปืนก็ได้ไฟฉายก็ดีเหมือนกันถ้าใครขาดอะไรก็เอาไป อันสุดท้ายก็จะเป็นหนังไอโบคุณผู้ชมไม่ใช่หนังไอโบคนหมี ต่อไปอันนี้แนะนำให้เลือกเป็นขวานไม่ก็เกราะเหล็กนะแต่ผมมีหมดละเรียบร้อยผม quest เสร็จไปแล้ว มาชมทำ quest ต่อไปกันชุบชีวิตเพื่อนที่ตุยนะ โอเคผมมาส่งเพื่อนขึ้นมาได้ไหมอ่ะ
ช่วยผมด้วย
เอาขึ้นได้ไม่ได้นะต้องชุบข้างในคุณผู้ชมต้องชุบจากข้างใน โอเคกดชุบเพื่อนมาเลยแล้วโดนฟ้าผ่าแบบนี้ เรียบร้อยฟื้นแล้วผมได้ achievement ไหม เนี่ยผู้ชม achievement ขึ้นละปฐมพยาบาลเพื่อนหนึ่งรอบโอ้ย
เอ้ามีโอ้ย
หนีกลับบ้าน กลับบ้านก่อนเลือดจะหมด
โอ้ย
ต่อไปอีก quest หนึ่งชมเป็น quest ลับนะท่านผู้ชมสร้างกับดักมาเยอะๆท่านผู้ชม นี่สร้างมาแล้วก็หาที่วางสักทีนึง ผมจะวางไว้แถวนี้แล้วกัน วางไว้เยอะๆเลยนี่กับดักนะสร้างมาเยอะๆวางไว้ จากนั้นผมก็เดินเหยียบท่านผู้ชม เหยียบไปเรื่อยๆแบบนี้
เดี๋ยวผมยืนรีให้ ผมยืนรีให้
ผมก็เหยียบไปยืนไป ผมก็ยืนเหยียบนี้ท่านผู้ชมเหยียบไปเรื่อยๆกับวิธีทำ quest นี้
ผมรีให้ผมรีให้เอา
ปึ๊บ ให้กระดักหนีไปเรื่อยท่านผู้ชม
เดินรุ่นเลยเดินรุ่นเลยเดินรุ่นเลย
ปับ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  เรียบร้อยท่านผู้ชม achievement ก็จะขึ้นมาเห็นไหมเรียบร้อยได้แล้ว achievement ความอัปยศ <laughs> ชื่อ quest <laughs> quest ลับชุบด้วยครับผม
คือความประยศ
โอเคท่านผู้ชมเสร็จแล้ว quest เราทั้งหมดนะผมจบที่200วันไม่ถึง250เพราะว่า2 quest นั้นท่านผู้ชมไปดูใน stream เอาแล้วกันนะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมมาดู quest ที่เราทำสำเร็จไปในรอบเดียวกันนะ นี่เริ่มจาก quest แรกเคลียร์ยานเอเลี่ยนผู้ชมได้มา2 gem เอาชีวิตรอด10วันได้2 gem 20วันก็4 30ก็4ที่เหลือก็4หมดแล้วท่านผู้ชม จนถึงวันที่100ได้หมด4 gem หมดเลยนะ ต่อไป quest ที่2คือเคลียร์พวกลัทธิที่มาบุกเราที่แคมป์ผู้ชมได้มา2 gem ต่อไปไปแลกดอกไม้กับคุณแฟรี่แล้วก็ได้มา2 gem อัพแคมป์ไฟเวล3แคมป์ไฟเวล4ก็2 gem 2 gem ต่อไปก็ชุบเพื่อน1ครั้งก็2 gem เก็บตัว craft ไปเวล4ต่อไปก็แคมป์ไฟเวล5เคลียร์ stronghold ก็4 gem ผู้ชม แลกของจาก trader ทั้งหมดก็4 gem อัปเกรดเตาผิง ก็4 gem ผู้ชม ช่วยเด็กทั้ง4ก็4 gem นะ หยุดรอด99วันโดยไม่กินเนื้อก็4 gem เอาจบเกมภายใน90นาทีก็4 gem 99วันโดยไม่ตุย4 gem ทำกำแพงไปทำ quest สุดพิเศษผู้ชมก็ได้4 gem ส่วน quest ที่เหลือ quest นี้ไปดูได้ที่คลิปผมผู้ชมผมสอนทำไปแล้วนะสองอันเนี้ยสองอันนี้ไปดูที่ stream ผมได้ส่วนนี้ดูเป็นคลิป ส่วน quest นี้เดี๋ยวทำพร้อมกันวันอาทิตย์นี้ผู้ชมใครอยากทำด้วยเอาชีวิตรอดพร้อมกัน5คนนะห้ามตุย เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไง โอเคผู้ชมนี่ก็เป็นวิธีการทำ quest ทั้งหมดนะในวันนี้ก็เล่นตาเดียวก็ได้เกือบหมดทุก quest เลยมาลองทำกันดูผู้ชมส่วน210วันไปดูใน stream ผมนะ ทั้ง210วันก็500วัน ส่วน quest ช่วยเด็กทั้งเล่นผ่านพร้อมกันผู้เล่น5คนเดี๋ยวไปเจอกันใน stream โอเคผมคลิปนี้ก็เพียงนี้ผมขอบคุณผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์ก็อย่าลืมกดติดตามคลิปใหม่เพิ่มเจอกันใหม่คลิปหน้านะไปแล้วผม bye เจอกัน